กันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้ก็อยู่ในเกม free fire อีกแล้วนะเดี๋ยว จัดสำหรับชุดใหม่กันก่อนนะสำหรับตรงนี้ก็มาทำการสุ่มลองดูมาทำการรับลองดูหลังจากที่เราได้ทำการเติมไปประมาณ30 บาทนะทุกคนโอ้โหได้เยอะมากๆได้ประมาณ300กว่าเพชรเฮ้ยน้องผมเอา ID ผมไปทำอะไรเนี่ยบ้างเนี่ยเฮ้ยทุกคน เดี๋ยวมาใส่อะไรได้บ้างเนี่ยโอ้น่าจะเป็นกล่องศพแหละ เดี๋ยวเราแต่งกายใหม่ก่อนนะทุกคนมันแต่งตัวตรงไหนเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นนะ <laughs> เอาจริงไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเอาตัวใหม่เอาตัวใหม่เอาตัวใหม่ซะก่อนนะเฮ้ยไอ้นี่คนหล่อเว้ยเอาหน้ากากมาใส่ก่อน เฮ้ย เอาชุดไปใส่เอาชุดไหนเอาชุดนี้ละกันเฮ้ยนี่แล้วก็เอาใส่ตัวไหนดีตัวนี้เหมาะไหมไม่น่าเหมาะมั้งทุกคน ได้ไหมได้ไหมเฮ้ยไม่น่าได้นะ เอ้ยใช้ได้อยู่นี่ อ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าหลังจากที่เราได้ทำการเติมไปนะก็ตก 1 บาทนะทุกคนถ้าเราเติม1 บาทไปแล้วก็ได้ประมาณ10เพชรถือว่าคุ้มนะแล้วก็เพชรไม่ติดลบด้วยนะวันนี้มาอัปเดตด้วยแล้วกันนะบางคนสงสัยพี่เพชรจะติดลบไหมนะตรงนี้ก็เพชรไม่ติดลบนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าหลังจากที่เราได้ทำการเติมไปประมาณ30 บาทได้อยู่ที่300เพชรทุกคนก็วันนี้นะทุกคนเราก็จะมารับให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันจะสามารถรับต่อได้อีกไหมแล้วก็สำหรับใครที่อยากเติมลองดูอยากทำเหมือนผมนะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปแล้วกันทำการกดคลิกรับกันก่อนนี้รับต่อเนื่องได้เลยนะทุกคนโอ้โหก็ยังสามารถรับได้ปกติอยู่นะทุกคนตอนนี้ก็บวกเพิ่มมาอยู่ที่311เพชรแล้วเหลือเวลาจนถึงวันที่25นะทุกคนเดี๋ยววันพรุ่งนี้อัปเดตต่อเนื่องเลยละกันนะทุกคนเผื่อเพชรมีการติดลบนะก็รอวันพรุ่งนี้นะทุกคนสำหรับเพชรของเราก็ทยอยสะสมไปเรื่อยๆแล้วนะทุกคนบวกเพิ่มมาเยอะพอสมควรอยู่ตั้งแต่เมื่อวานเพชรเราเหลือแค่เมื่อก่อนเลยทุกคนน่าจะประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะเพชรของเราเหลืออยู่ที่91เพชรนะ91เพชรตอนนี้ก็บวกเพิ่มมาโอ้โห200กว่าทุกคนโอ้โหโคตรคุ้มเลยนะเดี๋ยวมาดูที่กล่องจดหมายของเรากันดีกว่า เดี๋ยวรับทั้งหมดเลยนะ นี่รับทั้งหมดเลยนะหลังจากที่เราได้ทำการเติมไปนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าหลังจากที่เราได้ทำการเติมไปใช่ไหมทุกคนเรามาใช้เพชรกันสักหน่อยนะ เรามาใช้เพชรโอ้โหผม มีตัวไหนน่าซื้อไหมทุกคนน่าซื้อไหม โหลดก่อนไม่ค่อยได้เล่นจริงๆนะบอกไว้เลยเกมนี้ ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ โอ้โหหมวกไม่น่าสนใจอ่ะทุกคน เฮ้ย ท่าหล่ออ่ะทุกคนเฮ้ยโคตรหล่อเว้ยเดี๋ยว มีตัวสุ่มไหมเฮ้ยมีตัวสุ่มเฉยเลย เฮ้ยชุดน่ารักเว้ย เดี๋ยวเราเอาไม่เอาตัวนี้แล้วก็เอาไหนดี เอาไอ้บอลแล้วกันอ่ะมีแค่นี้มาลองสุ่ม9เพชรทุกคนมาสุ่มนะได้ไหม จะได้ไหม เฮ้ยได้หมวกมาแล้วทุกคนถือว่าใช้ได้อยู่นะมีหมวกมีตัวไหนบ้างเนี่ยที่เราสามารถสุ่มพอได้บ้างเนี่ย ได้ไหมไม่น่าได้นะ เฮ้ยมีสุ่มฟรีเอามาสุ่มฟรีสุ่มฟรีทุกคน <laughs> สุ่มฟรีนะ มีตัวอื่นไหมที่เราสามารถทำได้ เฮ้ยปืนสวยอะแต่เอาเราไม่เอาละเรามีเยอะแล้ว มาสุ่มต่อเนื่อง โอ้โหไม่ได้ได้ไหมได้ไหม รอบนี้ได้ไหมต้องไล่แหละโอ้โหไม่ได้ซะละ นี่รับก่อนรับก่อนนะเดี๋ยว สุ่มให้เพื่อนๆดูทีละครั้งเลย โอ้โหใกล้จะหมดแล้ว อีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้ง โอ้หมดไปเป็นที่เรียบร้อยก็สรุปว่านะทุกคนวันนี้เราก็มารับเพิ่มนะทุกคน มาบวกเพิ่มอีกประมาณ40เพชรนะสำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะเราเติมไป30บาทนะรวมๆแล้วนะทุกคนถ้าเราจะได้ทั้งหมดก็คือเราจะได้อยู่ที่300กว่าเพชรนะทุกคน300ถึง400เพชรขึ้นอยู่กับการเติมของเพื่อนๆด้วยนะมาดูตัวต่อมากันดีกว่านะทุกคนตรงนี้ก็น่าสนใจอยู่นะเดี๋ยวให้ผมหาโค้ดส่วนลดกันก่อนนะทุกคนเป็นคูปองส่วนลดนั่นเองนะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะทุกคนค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่อ่ะรอติดตามแล้วกันรอติดตามนะ ไม่รู้ว่าใครยังเติมอยู่หรือเปล่านะ มีตัวไหนตัวนี้ก็ได้อยู่ที่ประมาณ200กว่าเพชรนะทุกคนประมาณ200กว่าเพชรแหละถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ200กว่าเพชรแล้วก็บวกเพิ่มอีก100เพชรนะครับเป็น300กว่าเพชรนะครับประมาณนี้นะสำหรับใครที่จะทำการเล่นเกมนี้ก็ลองดูวิธีการเติมของผมได้นะทุกคนช่วยได้เยอะอยู่นะทุกคนมันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะทุกคนก็พิจารณาดูดีๆแล้วกันนะวันนี้มา ล็อกอินรับกันฟรีๆไปก่อนนะสำหรับวันนี้ก็ถือว่าคุ้มแหละนะทุกคนอ่ะรอติดตามนะทุกคนเดี๋ยวเรามันจะมาสุ่มทำการสุ่มลองดูนะว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าใน EP หน้านะเจอกันวันพรุ่งนี้อ่ะทุกคนไม่รู้ว่าเพชรจะติดลบหรือเปล่ารอลุ้นนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ